สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ใช่แล้วทุกท่านฟังไม่ผิดกับผมนะ ผมจะเล่น Minecraft พอใจกันหรือยัง มีแต่คนขอเกมนี้ครับผมนะ request กันมาเยอะ ก็กดไลค์กันเยอะด้วยนะ ผมเป็นคนของพี่น้องประชาชนดังนั้นผมจะทำให้ครับผมนะโอเค แต่ว่าปัญหามันก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับผมนะ ก็คือแม้ผมจะเคยเล่นไปแล้ว แต่พูดตามตรงผมก็ลืมวิธีเล่น ลืมวิธี craft ลืมอะไรหลายอย่างของเกมนี้ไปเยอะมาก เพราะว่าไม่ได้จับนานครับผมนะ แล้วก็เป้าหมายของการเล่นก็ยังไม่มีเช่นเคย รอบที่แล้วผมเล่นเพราะว่าจะจัดการ Ender Dragon พอทำได้แล้วก็จบเลยใช่ไหม และถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากให้ผมเล่นครั้งต่อไป ผมจะทำอะไรดี แต่โชคดีครับผมนะที่ผมไปเจอเป้าหมายที่น่าสนใจมา วันนี้ก็เลยว่าจะมาลองทำสิ่งนั้นกันนะผมนะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปกัน ไม่ได้ขุดไม้มานานมากแล้วผมนะ <laughs> คิดถึงความหลังตอนที่เริ่มเล่นครั้งแรกๆ ก็อย่าคาดหวังว่าผมจะสร้างอะไรที่มันครีเอทีฟมากครับผมนะ ผมไม่มีไอเดีย ผมไม่รู้จะทำอะไร ผมมาทำไมเนี่ย <laughs> เออ ใส่อันนี้ปุ๊บดูเลยจะเอาอะไรแล้วอันนี้มา เออ มันสะดวกขึ้นเยอะเลย จากนั้นผมก็จะทำ crafting table ก่อนเลยแล้วกัน เพราะมันจำเป็น อืม โอเค เมื่อได้ crafting table มาแล้วก็วางไงเป็นจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็เอาไม้มาต่อ เราจะ craft ไม้เอามาเพิ่ม เอาออกมา ทำ stick เพราะว่าจะได้ทำพวกอุปกรณ์เลยใช่ไหมอืม เรียบร้อยผมนะ new recipe มา ที่น่าทำก็จะเป็น wooden pickaxe แล้วขาดอะไรขาด wooden plank โอเคนี่ก็ทำ wooden plank เพิ่ม โอเค ผมยังพอจำ basic ได้อยู่ <laughs> แล้วก็เอานี้มา ปึ้ม เย่ wooden pickaxe ครับผมนะ ผมสามารถไปขุดอะไรได้แหละ หรือว่าจะเอาขวานด้วย เอาขวานด้วยดีกว่า เพื่อการเอาไว้ผ่าไม้ เพราะเราต้องใช้ไม้เยอะ ปึ๊บ wooden axe เย่โอเค แล้วสิ่งที่ผมพูดถึงก็คืออันนี้ครับผมนะ Advancement นั่นเองคือระบบที่จะทำให้เราได้ค่อยๆพัฒนาการ craft การหาของหรือการเล่นอะไรครับผมนะเออที่ผมเล็งไว้เป้าหมายต่อไปคือจะมา fill Advancement ไปเรื่อยๆผมนะทำตามที่มันต้องการไปเรื่อยๆแล้วดูว่าเราจะไปได้ถึงจุดไหนอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งมันก็ดีนะเพราะนี่ไงมันเริ่มแรกเลยจากการที่เรา craft อันนี้ แล้วเราก็เออค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ผมก็จะเรียนรู้ basic เก่าๆไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปสู่อัปเดตใหม่ ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอัปเดตใหม่ใน Advancement ด้วย เอาจริงระบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ยุคแรกๆ แต่ว่ามันเปิดดูไม่ค่อยได้ง่ายๆผมนะ เราเลยไม่รู้ว่าเป็นไร มันจะขึ้นมาตอนที่เราทำอะไรใหม่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หมายความยังไง ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมาอัปเดตไหนนะ มันบอกเลยผมนะว่าทำอะไรแล้วควรจะไปไหนต่ออะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นระบบนำทางที่ดีมากครับผมนะเออถ้างั้นเราก็ลองทำตาม Advancement ก่อนแล้วกัน สำหรับผมที่ไม่รู้จะทำอะไรทำตามแม่งไปเลยอย่างนี้ เออ นี่คือเป้าหมายใหม่ที่น่าสนใจ ก็ Advancement บอกว่าให้เราไปขุดหินด้วย New Pickaxe ที่เพิ่งสร้าง โอเค โอเค เดี๋ยวขุด ก็ไปเราผมลืมทำเสียมาขุด เนี่ย ตรงนี้ก็มีหินแล้ว เราไม่ต้องไปไกล ตรงนั้นเหมือนมีถ้ำเข้าไปได้ แต่ว่าผมเจอแหล่งหินแล้ว อู้ เจอเหล็กด้วย อู้ โอเค มาเรามาเริ่มขุดเอาหินนะผมนะ ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ได้ Advancement ใหม่ อ่า Advancement Stone Age แน่ เราผ่าน Stone Age แล้วผมนะ ต่อไปก็อัปเกรดนี้แล้วก็ทำ iron ซึ่งผมก็เจอเหล็กพอดีโชคดีไป หรือใช่เปล่าวะ มันอันนี้คือเหล็กใช่ไหม coal ore เอาไว้ทำเหล็กได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วทุกจะจำได้ไหมเนี่ยว่า crafting table ตัวไว้ตรงไหน จริง craft ใหม่ก็ได้แหละ ไม่ได้ทำยากขนาดนั้น <laughs> craft ไว้ตรงนี้ไหม อืม craft ใหม่แล้ววางตรงนี้ดีกว่า เพราะมันใกล้กับตรงหินด้วย โอเค น่าจะพอสมควรแล้วกลับไปที่ crafting table ซึ่งมัน อืม จริงๆผมขุดลงไปข้างล่างก็ได้นะ เออ ขุดลงไปข้างล่างก็น่าจะเจอ อยู่แถวแถว crafting แหละ แต่ขุดลงพื้นไปก็น่าจะมีถ้ำหรือหินอะไรอยู่ข้างใต้ ไม่ต้องเดินทางมาหาถึงตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เรามี recipe แค่นี้ แล้วเราจะทำเหล็กยังไง ก็อย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่ coal ore หรือมันไม่ใช่เหล็กวะ ผมจำผิดแน่เลย มันเป็นแค่ก้อนถ่านที่เอาไว้เป็นเชื้อเพลิง ผมว่าผมจำผิดว่ะ มันไม่ใช่เหล็กฟาก มันเป็นแค่ถ่าน มันคนละอย่างกัน โอ้โห เป็นไง ทุกท่านเชื่อผมหรือยัง ผมจำอะไรไม่ได้จริงๆ ความจำสั้นนั่นยาว ผมลืมวิธีเล่นไปหมดแล้วท่าน เกมที่ท่านอยากให้ผมเล่นนักหนา ผมลืมไปหมดแล้วท่าน <laughs> ผมเลยต้องมานั่งรื้อฟื้นนี่ไง นี่ไม่ได้โม้เนี่ย เดี๋ยวท่านจะหาว่าผมโม้พี่มึงลืมได้ไง ผมลืมจริง เราจะหา เราตอนนี้เราหน้าที่ไปหาแร่เหล็กกับผมเนี่ย เอาจริงอยากทำเตียงกับผมลืมว่าเตียงมันทำไงวะ <laughs> ควรจะรีบทำเตียงมันจะมืดแล้วนะ ถ้ามันมืดทำไง ถ้ามันมืดผมต้องอ่า ก็ไม่ไม่รู้ทำไงจริงนะ ลืมวิธีการทำเตียง ผมก็ทำได้แต่แรกนะสมัยก่อน อ่ะก่อนอื่นทำ torch กัน อ่า torch ต้องใช้ coal ore มีแต่ charcoal ore ใช้แทนได้ไหม ได้เหมือนกันปะ <laughs> อ่า เดี๋ยวทำ plank ก่อน อ่าฮึบ อืม oak plank มา จากนั้นก็ อ่าทำ stick อืม โอเค ได้ recipe ใหม่อะไร อ๋อ ที่เก็บของ อยากได้ recipe เตียงมากตอนนี้ลืม <laughs> torch มา โอเค ทำ torch ได้แล้ว นี่อะไร แคมป์ไฟอ่ะ โอ้ นี่อัปเดตใหม่ป่ะจะว่าไป แคมป์ไฟ จำไม่ได้ว่ามีตอนสมัยผมเล่นนะ น่าทำเหมือนกันนะแคมป์ไฟทำอะไร coal ore เราสามารถทำ charcoal ore ได้โอ้แม่งมืดแล้วอ่ะ เออเตียง กูยังทำเตียงไม่ได้เลยอ่ะแม่งจะมืดแล้วอ่ะ มันยังไม่มี recipe ทำเตียงให้กูเลยอ่ะทำไมไม่บอกกูวิธีการทำเตียง เอ่อ shit อ่าโอเค จากนั้นต้องสร้างบ้านเพื่อหนีก่อนแล้ว เอาหินมา เอ่อเจอเจอ เราจะสร้าง ประตูก็ยังไม่สร้างสร้างไงวะ โอ้โห ชิปหายแล้วโอ้โหตัวแม่งยิ่งกว่าเด็กอ่อนนะโหนะตอนนี้ <laughs> ยิ่งกว่าเด็กละอ่อนตุลืมมากเฮล อ่า ใช้ dirt ก็ได้ใช้ dirt ก็ได้ แม่งมืดแล้วยังไม่เริ่มสร้างเตียงเลยกูลืมแม้แต่วิธีการสร้างเตียง อ่า ฝากมีอ่า เออ ต้องต้องซ่อนตัวต้องซ่อนตัวปักปักปัก อ่ะ ปิด โอเคขอแค่รอดจากคืนนี้ไปได้มองไม่เห็นเลยว่าจะมีทอสนี่ เดี๋ยวจะปักทอสเอาไว้ อ่าปักทอสทอสทอสมองไม่เห็นจริงเนี่ยปักทอสไว้โอเค มืดแล้วผมนะตอนนี้ ผมจะหลบอ้าวผมจะปิดทอสสิโอเค อ่านี่ พยายามปิด <laughs> ป้องกันไม่ให้คนเข้ามา ต้องไวหน่อยมันน่าจะใกล้เข้ามากันแล้ว ก็อยากสำรวจข้างล่างนะตอนนี้แต่ว่าเอาจุดขุดหลุมเพิ่มอีกอืม นี่โอเค นั่นก็ปิดอ่า นา นี่โอเค โอ้จะหลบอยู่ในรูนี้ คืนนี้ผมนะแต่ถ้า creeper มามันก็น่าจะระเบิดโดนนะทั้งนั้นเราขุดลงไปข้างล่างอีกนิดนึงก็แล้วกัน ได้สำรวจด้านล่างไปด้วยคืออะไรโอ้หินโอเค อ๋องั้นก็สวยเลย เจอหินแถวนี้โอ้นี่ป่ะเหล็ก นี่มันแร่อะไรแร่อะไรทำไมมันสีสียังกับแครอท เออสียังกับแครอท ไม่เคยเห็นแร่แบบนี้มาก่อน โอ้ค้นพบแร่ใหม่ผมนะสุดยอดมาก เตียงแม่งทำไงวะ <laughs> ตัวยังติดอยู่เออนี่คือแร่อะไรวะไหนดูดิ หญ้า อะไรอ่ะ คืออะไร recipe book มันคืออะไร raw copper ทำอะไรได้ raw copper นี่มันแร่ใหม่หรือว่าแร่อัปเดตผมไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อน <laughs> เนี่ยผมนะเจอของใหม่ๆอีกแล้ว raw copper มันทำอะไรได้มีเยอะมากด้วยนะ ไอ้แร่นี่มันจะมีประโยชน์มากปะฟุกมากเลยมาถึงก็เจอแร่ใหม่ผมนะ ได้มาสามสิบกว่าอันหวังว่าจะ craft อะไรได้มันเช้ายังวะ <laughs> มันเช้ายังวะ เราหลบอยู่ในนี้ผมนะ ไม่รู้วันรู้คืน ขุดต่อก็ได้ ยังไม่เจอเหล็กเลย มันต้องเจอเหล็กไม่ใช่เหรอวะ ตูนึกว่าแร่เหล็กครับผมนะ อายชิบหาย <laughs> หลายท่านบอกพี่มึงเบลอเหรอ ผมไม่รู้ ผมลืมจริง เออ มันคือแร่ถ่าน โคออปักมีโอ้เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวลองแอบดูข้างบนหน่อยมันเช้ายัง <laughs> ผมก็สำรวจมันพอสมควรแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมข้างบน เช้ายัง อ๋อ นี่ไง furnace ไม้ข้างบนนี่ เออ crafting table อยู่ตรงนี้ไง นี่อะไร block of raw copper มันคืออะไรอะ raw copper มันทำอะไรได้ raw copper สามารถเอานี้มาสร้างเป็น block of raw copper ได้ ลองสร้างดูก่อนแล้วกัน อืม มันเอามาทำอะไรได้ new recipe raw copper มันทำอะไรได้ raw copper ในนี้ไม่เขียนบอกเลยว่าทำอะไรได้บ้าง ก็ไปเราทำ crossbow ได้นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน โอ้ อัปเดตใหม่ครับผมเนี่ย ก็ไป furnace โอ้ นี่ไง copper ingot โอ้ shit เจอแล้วผมนะวิธีการจัดการ copper copper ingot โอเคจะมีถ่านเยอะจัดไป โอ้ shit ก็แปลว่าเราจะสร้างเกราะหรือว่าอาวุธระดับ copper ทองแดงได้อะ ก็จะต่ำกว่าเหล็กปะ ไม่แน่ใจได้ไปแล้วผมนะไหน copper ingot สร้างอะไรได้มั่ง copper ingot สามารถสร้าง block of copper ได้ผมนะ แล้วพวกอาวุธอะไรแบบ copper ระดับ copper มีไหม ไม่มีอ้าว ผมก็นึกว่ามันจะสร้างพวกอาวงอาวุธอะไรได้ เอ๊ะ และงั้นอ๋อแต่ว่ามันอันนี้ได้ lightning rod มันเอามาสร้างไอ้นี่ได้ ซึ่งไม่รู้ทำอะไร lightning rod อะไรของล่อสายฟ้าอะไรเงี้ยเหรอ เอาเป็นว่าผมเผารวนเลยกัน โอเค เปิดมาแล้วก็เจอของอัปเดตใหม่ที่ไม่เข้าใจแล้วผมนะ ของเก่าเรียงรื้อฟื้นไม่หมดเลย <laughs> ส่วนส่วนใหญ่เจอแต่ถ่าน มันไม่ได้ว่าหาง่ายๆใช่ไหม iron เนี่ย <laughs> มันก็อาจจะไม่ได้หายากเท่ากับอ่า diamond แต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะหาง่าย แต่ว่าเออเดี๋ยวที่ขุดผมมันจะหมดเดี๋ยวขอไปเติมแป๊บ ไปเติมอะไรครับใหม่ดิ เออ ก็พอดีครับผมนะ ผมต้องใช้เวลาในการหาเหล็กพอดี ก็ใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ใต้ถ้ำนี้ไปก่อนก็ได้ ชีวิตของผมผมนะ บ้านยังไม่มีอยู่ เตียงยังไม่มีนอน ขุดแร่กันต่อไป แต่ผมเชื่อว่า copper มันน่าทำอะไรได้มากกว่านี้ มันไม่น่าจะทำได้แค่นั้น มันต้องมีอะไรอีกสิฟะ น่าสนใจว่า Lightning Rod คืออะไร ลองสร้างดู สายล่อฟ้าเหรอ ล่อสายฟ้ามาลงกระบาลเราอะไรเงี้ยเหรอ ลองสร้าง Lightning Rod ดูมันจะปลดล็อกอะไรใหม่มาก็ได้ เสร็จยัง furnace โอ้สิบเอ็ดแล้ว โอเคปึ๊บ เรามาลองสร้าง Lightning Rod เดี๋ยว Lightning Rod โดย่าโอเค มันคืออะไร นี่ Lightning Rod แปะ เพื่อ <laughs> เก็บมา <laughs> น่าต้องวางไว้ข้างนอก หึนั่นแร่อะไร ขุดจนเจอแร่อะไรสักอย่างแร่ไหม แกรไนท์อืม เจอกราไนท์ครับผมเนี่ย ขุดจนเจอแร่กราไนท์ก็ไม่ใช่แร่ที่แปลกอะไรใช่ไหม มองไม่เห็นแล้ว torch หมด คบเพลิงมีไม่พอจริงก็ทำเพิ่มได้แล้ว ผมตัดไม้มันน้อยไปหน่อย ได้ถ่านมาเยอะนะ ข้อดีคือได้ถ่านมาเยอะก็น่าจะไว้ทำเชื้อเพลิงอะไรได้เยอะอยู่ เสียงอะไร ลองเปิดดูมันเช้ายัง โอ้ เช้าแล้วฝนตกด้วย โอเค I'm back โห ดูดูสร้างถมซะ <laughs> เออ ก็รอดมาได้อีกหนึ่งวันนะผมนะ โอ้เชียด แกรไนท์แต่สร้างบันไดแกรไนท์แกรไนท์ slab ได้ block of coal สร้าง block of coal ได้แต่จะสร้างทำเพื่อ แบเรลไว้ทำอะไรก็น่าจะเป็นแค่ของโชว์ป่ะก็ไปตัวผมนี่เขาเลือกมาอย่างไงป่ะ <laughs> ไม่รู้ผมก็เอาตัว default ที่เขามีให้แต่แรกมาผมนะเออ แต่ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ นั่นคือการเล่น Minecraft ครั้งแรกในรอบหลายปีผมนะ ลืมทุกอย่างลืมทุก basic เราจะค่อยๆเก็บ book นี้ไปผมนะ ภารกิจต่อไปก็คือการหาเหล็กไม่รู้จะไปหาอย่างมันหาไม่เจอจริงๆนะเว้ยไม่รู้มันหายาก <laughs> เออจะพยายามหาให้เจอใน part ต่อไปแล้วกัน หรือว่าใครมีอะไรอยากให้ผมทำหรืออะไรแนะนำก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกันนะผมนะ อย่างเช่นว่าเตียงทำยังไง <laughs> สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น Minecraft อีกกดไลค์กันเยอะนะ ผมเล่นให้พวกท่านอยากจะดูกันเนี่ยเออสำหรับนี้ก่อนไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว